สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ฤดูร้อน ในวันอังคารที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2565 และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องการแต่งกายในฤดูร้อน ก่อนที่เราจะไปเรียนการครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ วันหนึ่ง ที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ลมและพระอาทิตย์ได้มาพบกัน
สวัสดีพระอาทิตย์ วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ คงเป็นเพราะข้าแน่ๆเลย สวัสดีลม แต่เขาว่าเป็นเพราะแสงแดดอ่อนๆของข้ามากกว่า
ทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน จนในที่สุดก็มีนักเดินทางเดินทางผ่านมาพอดี ทั้งสองจึงตกลงกันได้ว่า หากผู้ใดสามารถทำให้นักเดินทางถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวเขาได้ เมื่อนั้นก็จะได้เป็นผู้ชนะ
ได้เลย มาดูซิว่าเจ้ากับข้าใครจะชนะ ได้เลย งั้นข้าให้เจ้าเริ่มก่อนเลยก็ได้
เมื่อได้คุยกันจบ ลมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน มันไม่รอช้า มันรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ เป่าลมใส่นักเดินทางอย่างแรง ด้วยแรงลมที่แรงมาก นักเดินทางจึงรีบกระชับเสื้อให้แน่นแนบติดลำตัว เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าปลิวสะบัด
โอ้ย ทำไมไม่ยอมถอดสักทีนะ ข้าจะหมดแรงแล้วเนี่ย ได้เวลาของข้าแล้วล่ะ คอยดูนะ
หลังจากนั้น พระอาทิตย์ก็เริ่มลงมือ พระอาทิตย์ค่อยๆเริ่มฉายแสงเจิดจ้าทีละนิดทีละนิด นักเดินทางก็เริ่มรู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆ และพระอาทิตย์ก็ได้ส่องแสงให้จ้ามากขึ้น มากขึ้น ด้วยความร้อน นักเดินทางจึงเดินต่อไปไม่ไหว เขาจึงมาหยุดที่บึงน้ำแห่งหนึ่งพอดี ด้วยความร้อนและความเหนื่อยล้า เขาจึงถอดเสื้อผ้าออก และได้ลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน ดังนั้น พระอาทิตย์จึงเป็นฝ่ายชนะในที่สุด
การแต่งกายในฤดูร้อน อันดับแรกคือเสื้อผ้าค่ะ เด็กๆควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบาง เบา สวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดแขนสั้น แขนกุด หรือเสื้อกล้ามและกางเกงขาสั้นค่ะ สีของเสื้อผ้าควรเป็นสีอ่อนๆ เพราะเสื้อผ้าสีเข้มจะดูดซับความร้อนค่ะเด็กๆ หมวก เมื่อเด็กๆออกจากบ้านในเวลากลางวัน เด็กๆควรใส่หมวกทุกครั้งเพื่อป้องกันแสงแดดค่ะ รองเท้า ควรเลือกรองเท้าที่ระบายอากาศได้ดี และสวมใส่สบายค่ะ แว่นตากันแดด เมื่อเด็กๆออกจากบ้าน ควรสวมแว่นตากันแดดเพื่อช่วยในการกรองแสง และไม่ทำให้เด็กๆแสบตาค่ะ ครีมกันแดด ก่อนที่เด็กๆจะออกจากบ้านทุกครั้ง เด็กๆควรทาครีมกันแดด เพื่อปกป้องผิวหนังของเด็กๆจากแสงแดด และไม่ทำให้เด็กๆแสบผิวค่ะ ต่อไปครูมีใบงานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ